ปั๊บเนี่ยคือ 103% โดดวีซ่า
อืม ก็ต้องขอร้องคน โดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงที่กำลังจะไปญี่ปุ่นแล้วคิดว่าจะไปทำมาหากินที่นั่นอย่าไปโดดวีซ่าเพราะว่า
ครับ อย่า ไม่งั้นคนไทยจะไปเที่ยวญี่ปุ่นลำบาก
ใช
ค่รับ
ค่ะ
แล้วเขาก็น่ารัก เขา open วีซ่าไทยเข้าญี่ปุ่นได้ง่ายเขาก็เอาญี่ปุ่นเข้าไทย
ค่ะ ค่ะ
มาเยอะเหมือนกันคือแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้ว นายกคนปัจจุบัน นะครับเขามีนโยบายอย่างคือ เขาดั้มเงินเข้าไปในตลาด เพื่อให้เงินเขาค่าต่ำ
ค่ะ
เพื่อไปช่วยผู้ส่งออก
ผู้ส่งออกจะได้
แล้วก็ได้ส่งออกได้เยอะคนที่สั่งสินค้าเขาก็สั่งสินค้าได้ถูก
ส่งออกได้ ได้เยอะ ค่ะ
นะเป็นวิธีการ
เพราะว่าตอนนี้อาจารย์
ครับ
ดิฉันไปมาเมื่อไม่นานนี้เองน่ะ
ครับ
มีความรู้สึกว่ามันไม่คึกคัก
39บาทใช่ไหม
มันไม่คึกคักเท่าที่ควรนึกออกไหม
ตอนอาจารย์ไป 39บาทใช่ไหม
ค่ะคือร้านช็อปเนี่ยช็อปดังๆซูเปอร์แบรนด์เนมที่เคยมีคนแน่นๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
คนไม่มีคนญี่ปุ่นที่เคยถือกระเป๋าแบรนด์เนมซูเปอร์แบรนด์เนมเลย
อืม ครับ
ไม่เห็นนะต้องบอกอย่างนั้นไปแน่นที่
อืม ครับ
street brand
ใช่ใช่
ซึ่งมันไม่ไหวแล้วอะเศรษฐกิจญี่ปุ่นมันก็เลยจะต้องแบบนี้ทำมีอะไรกระตุ้นนะคะแต่ว่ามันก็เป็นผลดีกับคนที่ชอบท่องเที่ยวอย่างเราคือเราไปง่ายขึ้นใช่ไหมคะ
มันถูก เศรษฐกิจไม่ดี ครับ ครับ ใช่ ก็คือฝากไว้สำหรับคนไทยอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นง่ายๆอย่าคิดไปโดดวีซ่าเลยฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาให้เข้าประเทศง่ายๆแล้วก็ให้เกียรติจริงนะอาจารย์
ค่ะ
เขาไม่ถามอะไรมากเลยแต่ชาติอื่นนะทั้งที่เขาถามแหลกลานเลยนะที่เขาให้เข้าวีซ่าแบบสบายเหมือนกัน
ค่ะ อืม เขาให้เกียรติเรามากอาจารย์เพราะเราเป็นผู้ซื้อแบบถล่มทลาย
ก็ไปซื้อสินค้าเขาจน
ไม่ว่าเป็นที่ไหนที่ไหนทั่วโลกจะมีป้ายต้อนรับคนไทย
กลับ ครับ
หมดที่ฝรั่งเศสปารีสอาจารย์มีป้ายต้อนรับคนไทย
อ้าว เห็นไหมเขาจะมีคำว่า โยโกโซ Japan โยโกโซก็คือยินดีต้อนรับนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับคือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยบางทีอาจารย์ จริงๆแล้วถ้ารู้ แบบง่ายๆเนี่ยตื่นเช้าก็มาโอไฮโยโกเซมัส นะครับสายหน่อยก็คอนนิจิวะ
อืมค่ะ ค่ะ
พอเย็นก็คอมบังวะ
ค่ะ
นะครับพอ good night ราตรีสวัสดิ์
ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์เนี่ยมันก็มีโอยาซึมุดาไซ
ค่ะ
แต่ผมบอกว่าขอให้อาจารย์นอนหลับฝันดีนะผมต้องพูดใหม่พูดเหมือนกัน โอยาสุมิดาไซ
ค่ะ
เห็นไหมเปลี่ยนคำว่าซึเป็นสุ
ค่ะ
พอสุปั๊บขอให้อาจารย์นอนหลับฝันดีโอยาสุมิดาไซ
ค่ะ ค่ะอืม
ขอให้อาจารย์นอนหลับฝันดีแต่พอราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิดาไซ
ค่ะเอ๊ะ ค่ะ มีรูปอีกหรือเปล่าคะอาจารย์
มีครับอันนี้ต้องเล่าเลยเพราะวัดที่ชื่อว่าฟูชิมิอินาริ
ค่ะ เล่าไปก่อนล่วงหน้าก็ได้ค่ะเป็นวัดที่อาจารย์สมชายไปแวะเยี่ยมชมมา
วัดเก่าแก่มากเขาพาผมไปสักการะเทพเจ้าแห่งความศักดิ์สิทธิ์วัดนี้ดังมากดังทั่วโลก
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วมีสาขาที่ชื่อแบบนี้ฟูชิมิอินาริเนี่ยในญี่ปุ่น 30,000 วัดนี้มีความสำคัญอย่างไรวัดนี้เป็นวัดที่เทพเจ้านะครับที่เขาเรียกว่าแม่โพสพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และมีสัญลักษณ์อื่นเทพจิ้งจอก
ค่ะ
คือเทพจิ้งจอกเนี่ยจะนำสารแห่งเทพเจ้าบนสวงสวรรค์
ค่ะ
ลงมายังมนุษย์
ค่ะ
แล้วเมื่อมนุษย์เกิด เรื่องราวทุกข์อย่างไรเขาจะนำข่าวเนี่ยไปบอกเทพเจ้าเพื่อให้เทพเจ้าช่วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเห็นทางเดินเห็นไหม
ค่ะ
คนเต็มคนไทยก็เยอะ เสานี่นะที่ออกเป็นสีส้มเนี่ย
ค่ะ
เขาสร้างเป็นซุ้มประตูเสาจะออกสีส้มอมแดงเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งเสาเนี่ยคนถวายสร้างเนี่ย ประมาณ3 ล้านกว่าเยนฮะ
ค่ะ
ต่อเสานะ
ค่ะ
3 ล้านกว่าเยนก็ประมาณล้านกว่าบาทไทย
อืม ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้วัดแห่งนี้ถามว่าทำไมศักดิ์สิทธิ์ เพราะ เขาบอกว่าคนที่ ไปสักการะไปไหว้เทพเจ้านี้แล้ว
ค่ะ
จะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ใครที่อยากทำมาค้าขาย อยากจะได้อะไรสำเร็จนี่ให้ไปนี้นี่ช่วงผมไปเขาลองเตรียมงานจัดเทศกาลฉลองวัดเลย
ค่ะ
เขาจะประดิษฐ์ประดอยโคมเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็วันผมไปเนี่ย ผมก็ไปทำบุญด้วย 3,000 นะฮะ
ค่ะ
3,000 เนี่ยผมก็ได้เขียนใบนั้นนะฮะ ผมเนี่ยที่
3,000 เยนหรือ3,000 บาทอาจารย์ค่ะอืม
3,000 เยนนะฮะ 3,000 เยน 3,000 เยนเสร็จแล้วก็ เขาจะมีเขียนไว้ห้อยใต้โคมเห็นไหมใบๆนะฮะก็คือเขียนให้เกี่ยวกับเป็นสิริมงคลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่โด่งดังที่ผมบอกว่าวัดเนี้ยคือมันเคยเป็นที่ถ่ายทำหนังเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่
Memory of the Geisha ค่ะซึ่งดังมากเลย
ใช่โกอิชาก็เรื่องราวของดังมากดังทั่วโลก
ค่ะ
แต่ว่านางเอกเนี่ยในเรื่องเนี่ยซายุริเนี่ย
ค่ะ
เป็นชาวญี่ปุ่นแต่ในจริงนักแสดงเป็นชาวจีนแต่หน้าเหมือนญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ เยี่ยมมากเหมือนญี่ปุ่นมาก
คือสาเหตุที่ดังแล้วฝรั่งรู้จักวัดนี้เพราะว่านางเอกเนี่ย
ค่ะ
เขาเหมือนมีความทุกข์ว่าไม่ ทำงานเป็นเกอิชาไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเพราะต้องดูแลผู้ชายที่ผ่านมาเกอิชาคือเหมือนกับในยุคนี้น่าจะเรียกว่าอะไรดีอาจารย์
ค่ะ Escort
<laughs> ไม่รู้นะก็คือต้องดูแล
<laughs>
บริการผู้ชายเนี่ยเกอิชาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากจะมีความรักที่ประสบความสำเร็จหรืออยากสำเร็จอะไรเขาก็เลยเดินทางไปที่วัดนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปขอพร
ค่ะ
อันนี้ที่บริเวณ
ความสำเร็จจริงๆแล้วที่ไปขอเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรื่องคู่ใช่ไหมคะเรื่องอื่นๆด้วย
เรื่องความรักเรื่องการค้า
เรื่องการงาน
การงานทำอะไรสำเร็จ
ค่ะ อ่า
แล้วเดี๋ยวก็จะมีเซอร์ไพรส์ด้วยเพราะว่า ก่อนเข้าไปปั๊บอาจารย์เขาจะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
นี่บ่อน้ำนี่ต้องตักขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ทุกคนต้องตักขึ้นมาแล้วก็ เอาราดที่มือนิดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ต้องเอามาดื่มหน่อย
ค่ะ
แล้วก็ถึงบ้วนออกเข้าไปนะครับวัดแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
ยังมี เขาเรียกอะไร ไปกราบไหว้แล้วมีหินนะเดี๋ยวให้เจ้าภาพอันนี้ผมเนี่ยผมทำตามพิธีเขาเลย
อ๋อ
คือต้องทำตามกรรมวิธีเขานะครับเมื่อทำพิธีนี้เสร็จแล้วถึงเข้าไปในวัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพื่อไปไหว้เทพเจ้าแล้วก็ไปทำบุญ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อไปไหว้เทพเจ้าทำบุญแล้วเนี่ยเขาไหว้สำเร็จแล้วเขาจะมีหินเนี่ยหินต้องยกให้ได้
ค่ะ
หินสองก้อนนี้หนักมากฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าใครอธิษฐานแล้วนั่นคือซ้ายมือเป็นคำอธิษฐานอธิษฐานขออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
นะครับพอขอแล้วต้องยกให้ปลิวไม่ใช่ยกแล้วแบบยกขึ้นไม่ไหวนี่นะ
ยก ต้องยกให้ขึ้น
ต้องยกให้ปลิวเลย
ค่ะ
บังเอิญรูปผมถ่ายมันเสียเขาถ่ายให้เนี่ยผมอธิษฐานเลยยก
อืม
ญี่ปุ่นบอกโอ้อิจิบังแปลว่าสุดยอดที่หนึ่ง
อ๋อ
คือยกลอยเลย
ค่ะ
มันหนักมากฮะ10 กว่ากิโล
อ เพื่อความสำเร็จต้องกัดฟันยกขึ้นมาให้ได้
ต้องกัดฟันยกยึกอึบเลยเขาบอกให้ยกแล้วอธิษฐานจิตแล้วยกต้องแบบรวดเร็ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้นางเอกในเรื่องนี้ไปขอสำเร็จต่อมาเนี่ย คนก็มักจะไปขอไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการค้าแต่เขาบอกการค้าเนี่ยมากที่สุดการงานมากที่สุดคนจะไปขอ
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้
เพราะว่าเดี๋ยวการค้าการเงินเจริญรุ่งเรืองอาจารย์เดี๋ยวหญิงก็มาเองเดี๋ยวความรักก็มาเองใช่ไหม
ที่นี่เขาเลย ถูกต้อง อ๋อถ้ามันมีนั่นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
คือที่แห่งเนี้ย ทุกคนไปแล้วเนี่ยหลังจากทำบุญแล้วเขาจะต้องไปเช่าสิ่งนี้มา นี่
กุญแจนี่คะอาจารย์
กุญแจครับ
ค่ะ
คือสิ่งนี้เนี่ยเป็นของที่เขาเรียกว่า เป็นกุญแจแห่งความสำเร็จฮะ
ค่ะ
ผมก็ถามชาวญี่ปุ่นว่าเอ๊ะผมทำบุญก็แล้วไปไหว้เทพเจ้าก็แล้วยกอะไรก็แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมยังขาดอะไร
ค่ะ
เขาบอกว่าซินเซเขาเรียกเราอาจารย์
ค่ะ
ซินเซขาดอยู่อย่างหนึ่ง ซินเซต้องทำบุญเช่า กุญแจแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
แล้วจะเช่าเพื่อตัวเองก็ได้ไปฝากใครก็ได้ที่เรารักใคร่สนิทสนมหรือนับถือกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะให้เป็นสิ่งหนุนของเขาผมก็เลยรีบเช่าเลย
ค่ะ
รีบเช่าแล้วก็บังเอิญว่าเมื่อเช่ากลับมาแล้วผมก็นึกถึงพิธีกรของผมฮะซึ่งไม่ได้ไปแล้วผมได้ไปก็คืออาจารย์แหม่มนิรวรรณ เพาะสุนทร
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นของฝากแล้วกัน
ค่ะ
เพราะไม่รู้จะฝากอะไรก็เลยขอมอบกุญแจนี้ให้อาจารย์แหม่มแล้วกันนะเพราะเวลาใกล้จะหมดพอดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นที่ระลึก
ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คือผมเห็นคนเอ๊ะทำไมเขาไหว้เสร็จแล้วเขายกหินศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วเอ๊ะทำไมเขาต้องไปเช่าไอ้สิ่งนี้กันก็ต้องไปถามเขาอยากรู้ไงก็เลยรู้ว่าเนี่ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์ในวัดแห่งนี้
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
คือกุญแจแห่งความสำเร็จเขาบอกว่าใครได้ไปแล้วให้ใส่กระเป๋าไว้
ค่ะ ค่ะ
เพราะจะทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง
อืมค่ะ
จะไม่มีอุปสรรคติดขัด จะทำให้มีความสุข นะครับก็เนี่ยเป็นเรื่องเล่าเรื่องของเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยญี่ปุ่นซึ่งผมเป็นประธานโครงการนำ วัฒนธรรมจากประเทศไทยไปเผยแพร่ในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์จากการท่องเที่ยวประเทศไทยด้วยนะครับมีเวลาเหลือ1 นาทีเห็นบอกว่ามีข่าวเรื่องของขยะ
อ๋อค่ะ
อาจารย์เล่าหน่อยขยะตอนนี้ทำไมมัน
เอาแบบ
กทมนี่ทำไมมันสรุปเลย
สรุปนะคะ วันนี้ในหนังสือพิมพ์ไทยเนี่ยเขาก็ตีพิมพ์บอกว่าประชาธิปัตย์เนี่ยชอบที่จะไปบอกว่ารัฐบาลเนี่ยไม่โปร่งใสแต่ว่าเขาอยากจะให้มาจับตามองโครงการกำจัดขยะของกรุงเทพมหานครอาจารย์
ครับ ครับ อืม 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 ครับครับ
ซึ่งณวันนี้เนี่ยปรากฏว่าให้เอกชนมารับจ้างเอาขยะไปฝังกลบหมายความว่ากทมต้องเอาภาษีเราเนี่ยไปจ้างปีละ 2,000 กว่าล้านแต่กลับนิ่งเฉยไม่ยอมที่จะสนใจเอกชนที่เขามาขอซื้อขยะนะอาจารย์
เอาเงินไปจ้างเขา อืม ครับ ซื้อขยะกทมได้เงินไม่ต้องเสียงบประมาณกลับไม่เอา
ใช่ ใช่ ไม่เอาแต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรไงแต่ว่ามันทำให้เราเนี่ยเสียภาษีของเราไปปีละ2,000กว่าล้านซึ่งถ้าเราไปตรวจสอบดูก็เป็นพรรคพวกของกทมเองนั่นแหละ
ครับ อืม ครับ อ้าวเป็นอย่างนั้นไปชิบ
ก็อยากจะให้ติดตามข่าวคราวนี้ใช
ก็คือ่พูดง่ายๆทำไมกทมถึง
ต้องจ่ายเงิน
ต้องจ่ายเงินซึ่งเป็นงบประมาณภาษีจากการที่เก็บจากคนกรุงเทพนี่แหละ
ทั้ง ค่ะ ค่ะใช่
ปีหนึ่งถึง 2,000 กว่าล้าน
ค่ะ
แล้วไปจ้างเอกชน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเขาบอกกันว่าเอกชน ที่ได้ไปก็เป็นกลุ่มเก่า
ผัว กลุ่มเก่าแล้ววิธีที่สำคัญคือวิธีการที่ไปจ้างเขาคือกลบขยะแล้วไปกลบแถวบ้านดิฉันด้วยท่าแล้งสายไหม
หัว ผูกขาดมาตลอด แล้วฮะ อ้าวแล้วไม่เหม็นนะฮะ
แล้วมันเหม็นใช่อาจารย์มันก็เป็นวิธีการที่ทำให้มันไม่รักษาสภาพแวดล้อมไงทำไมไม่ให้
โอ้ เป็นทำลายสิ่งแวดล้อมด้วย
เอกชนก็ไปขอซื้อขยะเพื่อที่เขาจะเอาไปเพิ่มมูลค่าทำไมถึงไม่สนใจก็อยากจะให้ติดตามเรื่องนี้ค่ะแล้วก็เป็นเรื่องความโปร่งใสของกรุงเทพมหานครด้วยซึ่งคุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรเป็นผู้บริหารกรุงเทพมหานครจะเฉยเรื่องนี้ไม่ได้
ครับ อืม อืม เออ
เราในฐานะสถานีสุวรรณภูมิที่สนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ขอทวงถามมาด้วย
ครับอย่างน้อยเรา มีคนมาเสนอตัวถูกไหมฮะ
ค่ะ
ว่าจะกำจัดขยะให้แถม่ซื้อขยะให้อีกกทมได้งบประมาณกลับไปไม่ต้องเสียงบประมาณ 2,000 กว่าล้าน
ใช ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วทำไมถึงไม่สนใจใยดีในเรื่องนี้เอ๊ะเป็นสิ่งที่ผมว่าคนไทยคนกรุงเทพต้องช่วยกันตรวจสอบนะเรื่องนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็คนของพรรคประชาธิปัตย์เป็นผู้ว่าอยู่ไหมฮะ
ค่ะใช่
จริงๆผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยไม่ใช่เป็นคนดื้อนะ
ค่ะ
ควรจะฟังเสียงของสังคมเยอะๆอย่างน้อยเรื่องนี้เป็นการเปลืองงบประมาณ
ค่ะใช่แล้วเรื่องการอนุรักษ์อ่ะการอนุรักษ์ไม่ให้สภาพแวดล้อมมันเสีย
เอา 2,000 กว่าล้านเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่าในกทม
เนี่ย ใช่ใช่เด็กยากจนเยอะแยะไปหมด
ไป สร้างสวนสาธารณะ
ใช
ไปสนับส่นุนเด็กยากจนเพื่อการศึกษา
อืม ค่ะ
นะครับไปทำให้ชุมชนที่มีสิ่งแวดล้อมไม่ดีให้ดีดีกว่า
ค่ะดีกว่าค่ะ
นะครับเอาเวลาของรายการที่นี่สุวรรณภูมินะครับหมดลงแล้วผมสมชายพระอุ่นรัตน์และอาจารย์แหม่มนิรวรรณเพราะสุนทรขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครับทุกวันพุธ 4-5 ทุ่ม และก็อย่าลืมว่าสามารถรับชมผ่านเครือข่าย iPad iPhone ได้นะครับเข้าไปที่ App Store แล้วพิมพ์คำว่า TCN เสิร์ชไปที่รายการที่นี่สุวรรณภูมิส่วนเครือข่าย Android ก็เข้าไปที่ Android Market แล้วพิมพ์คำว่า TCN เหมือนกันเสิร์ชไปที่รายการที่นี่สุวรรณภูมิหรือจะดูผ่านเครือข่าย YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าที่นี่สุวรรณภูมิท่านก็สามารถรับชมได้วันนี้เวลาหมดแล้วเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ